นี่นะครับหลังจากนั้นพอโอ้ยปวดแขนเล่นงานข้อเฮ้ยแต่ว่าผมย้ำนะครับว่าเมื่อกี้ไม่ได้ acting นะครับมันเป็นการที่ใช้แรงเยอะจริงๆไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้สลิงตัวเราล้วนๆเลยครับ แล้วเรามาพักผ่อนนะผมไปซื้อมาแล้วนะครับคูปองเล่นม้าหมุนคนละ50 บาทนะครับ นะครับแต่ว่าไม่มีคนเล่นเลยแต่เขาเปิดโชว์ไว้เดี๋ยวไงแต่ผมบอกพนักงานว่าเดี๋ยวผมจะเล่นนะครับผมจะเล่นม้าหมุนงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างบนเป็นยังไงนะครับ นี่นะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนม้าหมุนที่เดอะมอลล์บางแคแล้วนะครับแต่ว่าก่อนผมจะนั่งม้าเอาเป็นว่าไหนๆวันนี้ผมต้องกาสุดอยู่แล้วนี่เลย เครื่องเล่นม้าหมุนสำหรับเด็กเราควรจะชิลแต่ผมไม่อยากชิลอ่ะผมอยากจะมันนี่ อันนี้ดีกว่านี่นะครับ เอาละครับ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นถ้วยน้ำชามากเลยนะแต่ว่า ผมอันนี้เราไม่ใช่ถ้วยน้ำชาแต่มันคือม้าหมุนแต่ผมจะเล่นแบบสุดจัดให้ดูรอบนึงนะไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวพุ่งอ่ะเดี๋ยวพุ่งรับรองไปแล้วครับเอา ไป เออ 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 นี่นะ ในฐานะผมเคยแชมป์ถ้วยน้ำชานะครับ6-7 สมัยแต่ว่า อายุ30 กว่าแล้วไม่ไหวแล้วเอาลองให้ดูเฉยๆนะ พอละต่อไปไปนั่งม้าดีกว่า เอาตัวไหนดีเอาตัว ตัวนั้นดีกว่า นี่นะครับ ผมตอนนี้ก็นั่งอยู่บนม้าหมุนนะครับ เมื่อกี้เล่นบนถ้วยน้ำชาให้ดูแต่ว่าไม่ไหวแล้วอะแก่แล้ว นี่มาเล่นกล้องเนี่ยผมตอนนี้อยู่บนม้าหมุนนะครับ บรรยากาศนี่นะโอเค นี่นะครับตอนนี้หลังจากที่เราถ่ายดูรอบนอกนะครับเมื่อกี้ผมก็ดันซ่าไปนิดนึงดันไปเล่นแบบว่าถ้วยที่อยู่ในม้าหมุนก็หมุนสติ้วเลย
Yeah.
แต่ว่าเมื่อก่อนที่ผมเคยเป็นแชมป์ไอเนี่ยแชมป์ถ้วยน้ำชาที่ประเทศไต้หวันนะครับ แต่ตอนนี้ด้วยความว่าอายุเหตุการณ์มันก็ผ่านมาเป็น 10 ปีแล้ว ผมตอนนี้ก็อายุมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็คงได้แค่ม้าหมุนละมั้ง แต่ผมคิดว่าใจอ่ะผมยังได้ตลอดเวลา ไม่งั้นไกด์จ๊อบโซนสนุก
Okay.
Channel นะครับ จะสามารถแบ่งปันความสุข ความทุกอย่างให้กับลูกเพจได้อย่างไรล่ะครับ แต่ผมมั่นใจว่าผมยังไหวอยู่นะครับ ตอนนี้นะก็เราก็อยู่บนม้าหมุนนะครับ ส่วนม้าหมุนตัวนี้นะครับ จากคุณตุ้ยที่เคยคุณตุ้ยจากชมรมคนรักสวนสนุกนะครับ ที่เคยให้ข้อมูลมานะครับ ม้าหมุนตัวนี้นะครับ เป็นของบริษัท SBF นะครับ ของประเทศอิตาลีนะครับ และเป็นม้าหมุนที่ตั้งอยู่ตรงนี้มาเป็นเวลานานมากแล้ว ส่วนตอนนี้ ผมก็นั่งม้าหมุนแล้วก็ขอรำลึกความหลังไปนะครับ ว่าเมื่อก่อนมาผมเคยเล่นอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ นอกจากเราจะนั่งม้าแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าบางคนไม่อยากจะนั่งบนม้านะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็เป็นแต่ถ้าสมมติว่าเป็นในม้าหมุนบางยี่ห้อนะครับเขาจะมีรถฟักทองหรือจะเป็นที่นั่งแบบปกตินะครับ นี่เลย หรือจะเรียกว่ารถของในกวางเรนเดียร์ก็ได้นะ มีความคล้ายอยู่บ้าง แต่ว่า ถ้าผมรำลึกความหลังจากที่ผมเคยมาที่นี่นะครับ ในสวนสนุกของเดอะมอลล์ไม่ว่าจะเป็นเดอะมอลล์สาขางามวงวานเดอะมอลล์บางกะปิ หรือจะเป็นเดอะมอลล์บางแคนะครับ สิ่งที่ผมจะนึกถึงตลอดก็คือมาที่นี่ ก็จะต้องมาเล่นม้าหมุนนะครับ แล้วก็ น่าจะมีโมโนเรลที่เป็นเรือเหาะนะครับ และบางสาขานะครับเท่าที่จำได้ก็จะมีเครื่องเล่นหอยหมุน แล้วก็จะมีเครื่องเล่นเจ็ตบ๊อบนะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าเรามารำลึกความหลังกับห้างเดอะมอลล์บางแคที่ณที่แห่งนี้นะครับงั้นก็ คงแต่ที่เนี้ยม้าหมุนรอบหนึ่ง50 บาทนะ ผมว่าคุ้มมากเลยนะ งั้นเอาเป็นว่าเราก็นั่งกันไปเรื่อยๆก่อนละกัน เดี๋ยวเราก็ชมบรรยากาศกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูภายนอกเป็นยังไงนะครับ ผมตอนนี้ก็รำลึกความหลังด้านบรรยากาศด้านบนม้าหมุนไว้ประมาณนี้แหละแต่เราก็จะชมภายนอกว่าม้าหมุนภายนอกนะครับ การหมุนไปแล้วด้วยมันจะสวยขนาดไหนนะครับ เราก็เดี๋ยวเราให้ทีมงานที่อยู่ด้านนอกถ่ายให้ดีกว่านะครับรอนะครับกับสลับม้าหมุนนะครับ ก็สำหรับไปเครื่องเล่นที่เป็นมาจากแฟนตาเซียลากุแฟนตาเซียเก่านะครับ ตอนนี้ก็เหลือม้าหมุนอยู่ตัวสุดท้ายนะครับเฮ้ยแต่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเดี๋ยวก่อนเราจะกลับวันนี้นะครับแล้วผมบอกจะไปเล่น VR นะไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่านะครับ